สุขที่สุดทับปุดบ้านเรา ประตูสู่พังงา อ้อมกอดแม่ย่าหง ดงขิง ขมิ้น ถิ่นกำเนิดหลวงปู่แช่ม สวยแจ่มน้ำตกเต่าทอง เนืองนองกุ้งหอยปูปลาโคกไคร เจดีย์สูงใหญ่วัดบางเหรียง
อำเภอทับปุดเป็นหนึ่งในแปดอำเภอของจังหวัดพังงานะครับ เราเป็นอำเภอที่มีความโดดเด่นมากอำเภอหนึ่งฮะแล้วก็มีศักยภาพนะครับ เราเป็นประตูสู่จังหวัดพังงา สภาพโดยทั่วไปของอำเภอทับปุดเราเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะเราเป็นสังคมเกษตรกรรมฮะแล้วก็พี่น้องประชาชนในอำเภอทับปุดนะครับเป็นประชาชนที่น่ารักมากฮะอยู่กันแบบสงบสามัคคีนะครับ มีความรักความอบอุ่นตลอดฮะเรามีทั้งหมด หก ตำบลนะครับ สามสิบแปด หมู่บ้านนะครับ ประชากรก็ประมาณ สองหมื่นสองพัน คนฮะครัวเรือน เจ็ดพัน กว่าครัวเรือนนะครับ นับถือศาสนาพุทธประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็มุสลิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอยู่กันด้วยความรักความกลมเกลียว ความสามัคคี มีความเอื้ออาทรเข้าอกเข้าใจกันนะครับ ในเขตอำเภอเองก็มีหนึ่งเทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลอีกห้าองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็ถือว่าสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่นะครับ เรามีสิ่งที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ มีแหล่งวัฒนธรรมที่สำคัญที่น้องประชาชนมีรายได้ มีความสุข แล้วก็มีความอยู่อย่างกลมเกลียว มีความสามัคคีกันในพื้นที่นะครับสำหรับยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการดูแลด้านสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมในพื้นที่อำเภอทับปุดนะครับ ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับผมมียุทธศาสตร์หรือว่าวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนด้านนี้ก็คือสุขที่สุดทับปุดบ้านเรานะครับ เป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับในการดูแลกลไกหลักในการขับเคลื่อนก็คือพชอระดับอำเภอฮะเรามุ่งเน้นในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็การป้องกันปัญหาโรคไม่ติดต่อนะครับ เอ็น ซี ดี รวมถึงปัญหาใหญ่ระดับชาติในขณะนี้ก็คือการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ กลุ่มผู้ป่วยจิตเวชเราก็ได้มาปรึกษาวางแนวทางที่จะขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยและก็กระทรวงสาธารณสุขสำหรับนโยบายที่สำคัญอีกนโยบายหนึ่งก็คือนโยบายเกี่ยวกับเศรษฐกิจสุขภาพนะครับหรือว่า Health for Wealth เนี่ยนะครับในพื้นที่อำเภอทับปุดเราเองเนี่ยเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนที่สำคัญของอำเภอทับปุดเองนะครับก็คือชุมชนบ้านโคกไคร เรามีสปาโคลน ให้พี่น้องประชาชนให้นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองหรือว่าต่างชาติเนี่ยเข้ามาเที่ยวในพื้นที่สิ่งที่มีความโดดเด่น และก็มีความสำคัญในพื้นที่เช่นเดียวกันก็คือผลิตภัณฑ์สุขภาพ มันจะเสริมมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราคิดค้นขึ้นมาล้วนแล้วแต่มาจากผลิตผลมาจากทรัพยากรในพื้นที่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ การขับเคลื่อนทุกภารกิจของเราในเรื่องของด้านสุขภาพ และก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ภายใต้การกำกับดูแลของพชอทับปุดเนี่ยเป้าหมายหลักของเราก็คือ Healthy City สุขที่สุดทับปุดบ้านเราครับ
ก็ในฐานะของโรงพยาบาลแม่ข่ายนะครับโรงพยาบาลทับปุดนะครับก็เป็นแม่ข่ายของเอ่อในภาพรวมของ เครือข่ายสุขภาพของอำเภอทับปุดนะครับซึ่งเอ่อเราก็จะทำงานร่วมกับ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับปุดนะครับใน กลไกที่เรียกว่ารูปแบบของคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอหรือเรียกย่อๆว่าคปสอ นะครับซึ่งตัวคปสอเนี่ยก็จะมีการขับเคลื่อนทั้งเป็นแบบ ทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการทางการก็คือเราก็จะมีการประชุมกันเป็นระยะนะครับก็จะมีการแชร์ทรัพยากรกันทั้งในส่วนของคนเงินแล้วก็ของก็ในภาพของคปสอหรือเครือข่ายประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอของอำเภอทับปุดนะครับซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับสาธารณสุขอำเภอทับปุดกับโรงพยาบาลทับปุดแล้วก็รพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเครือข่ายนะครับเราก็พยายาม นำข้อมูลที่เรามีต่างๆมาเพื่อวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลแล้วก็เอามาออกแบบดีไซน์ระบบบริการหรือการแก้ปัญหาต่างๆให้เกิดขึ้นกับในพื้นที่ในชุมชนเพื่อให้เกิดการพัฒนา งานของสาธารณสุขในอำเภอทับปุดนะครับเพื่อสุดท้ายแล้วจะได้ตอบโจทย์ตอบปัญหาของประชาชนในพื้นที่อำเภอทับปุดอย่างแท้จริงนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีอันนี้คือผลลัพธ์สุดท้ายที่ทางสาธารณสุขของเรามุ่งหวังและพยายามที่จะทำให้ได้ครับ
ด้วยนโยบายของรัฐบาล นโยบายของกระทรวงสาธารณสุข นโยบายของ จังหวัดพื้นที่ท้องที่ท้องถิ่นนะครับปัจจุบันจะให้ความสำคัญกับประชาชนนะครับจะเห็นว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนในความดูแลของเรามีความสุขนะครับอำเภอทับปุดเป็นอำเภอหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการดูแลของประชาชนนะครับโดยใช้กลไกการขับเคลื่อนในระบบสุขภาพของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอทับปุดหรือว่าพจอของอำเภอทับปุดซึ่งในพจอจะประกอบด้วยภาคส่วนของภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิกสมภาคท้องที่ท้องถิ่นร่วมกันแก้ปัญหา ทำให้ประชาชนในอำเภอทับปุดของเรามีความสุขเกิดเป็นวลีที่ว่าสุขที่สุดทับปุดบ้านเรา
การพัฒนาระบบสุขภาพระดับอำเภอทับปุด ได้มีการแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชน วางรากฐานสุขภาพที่มั่นคง มองเป้าหมายเดียวกัน เดินไปด้วยกัน ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน รวมทั้งการพัฒนาระบบสุขภาพอำเภออย่างไม่หยุดยั้ง ก่อให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ และมีความโดดเด่น สู่รางวัล อำเภอวัยทำงานดีเด่นระดับเขต สี่ ปีซ้อน เราจะไม่หยุดพัฒนา ยังคงเดินหน้าต่อเพื่อพี่น้องประชาชน
สุขที่สุดทับปุดบ้านเรา
สุขที่สุดทับปุดบ้านเราเย้
สุขที่สุดทับปุดบ้านเรา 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 สุขที่สุดทับปุดบ้านเรา